สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแชร์วิธีการถนอมอาหารหรือว่าการเก็บผักไว้กินหน้าหนาวนะคะ ณ ขณะนี้ก็คืออิตาลีหน้าร้อนนะคะ ทุกคนก็จะปลูกผักปลูกมะเขือเทศปลูกผักทุกอย่างได้นะคะ ข้างนอก แต่เวลาหน้าหนาวก็จะปลูกอะไรไม่ได้นะคะ อากาศที่ต่างจังหวัดนี้ก็จะหนาวมากๆเลย หนาวเป็นน้ำแข็งเลยค่ะ อันนี้เราก็จะมาเก็บถั่วแล้วก็ไปทำความสะอาดเพื่อเก็บไว้กินหน้าหนาวกันค่ะ นี่ค่ะเราก็มาเก็บกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้สักประมาณสองกิโลได้ค่ะ พอเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ น้ำก็จะเอาไปทำความสะอาดค่ะ ก็เด็ดหัวเด็ดท้าย เพราะอันนี้ถั่วอ่อนมากๆเลยนะคะ อันนี้ก็คล้ายๆถั่วฝักยาวบ้านเราเนาะ แต่อันนี้มันเป็นถั่วอิตาลีอะค่ะ มันจะสั้นๆแบบนี้เลยค่ะ ถ้ากินแก่มากๆก็ไม่อร่อยค่ะ อันนี้น้ำก็จะเด็ดหัวเด็ดท้ายแล้วก็ล้างทำความสะอาดนะคะ ค่ะนางก็จะทำความสะอาดด้วยการล้างสัก สี่ห้า น้ำนะคะ แล้วก็จะ พักให้สะเด็ดน้ำค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะมาเก็บเข้าช่องฟิตกันค่ะ เราก็จะพักเขาไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ แล้วเราก็ทำการจับใส่ถุงเลยค่ะ จับใส่ถุงมัดปากให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ใส่ช่องฟิตเลยค่ะ ช่องแช่แข็งนะคะ เวลาเราจะใช้เราก็เอาออกมาเท่าที่เราจะใช้นะคะ อันที่เหลือเราก็ปิดปากใส่ช่องแข็งไว้เหมือนเดิมค่ะ อันนี้เราก็มีถั่วและผักไว้กินหน้าหนาวแล้วค่ะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมวิดีโอนะคะ สวัสดีค่ะ